ต่อมานะครับ เรามาดูเรื่องการหารเศษส่วนนะ การหารเศษส่วนเนี่ยนะครับ มีการทำอยู่ก็คือ2 step step แรกเราเขียนตัวแรกก่อนนะครับ เศษ3ส่วน5 step ที่2นะครับทำยังไงนะครับ ก็คือให้เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณแล้วนะครับ กลับเศษเป็นส่วนที่ตรงหลัง 2 จากเศษกลายเป็นส่วน จากตัวส่วนกลายเป็นตัวเศษ ก็จากเศษ2ส่วน7ก็คือเศษ7ส่วน2เมื่อนักเรียนทำ step นี้แล้วนะครับ เปลี่ยนหารให้เป็นคูณ และกลับเศษกับส่วนเนี่ยสลับกันนะครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยการสลับกันเนี่ยบางทีเราเรียกว่า inverse นะครับ inverse นะ เพราะฉะนั้นเราดูตรงนี้นะครับ เศษทีนี้เมื่อเราได้อย่างนี้นักเรียนจะเห็นไหมว่ามันอยู่ในรูปการคูณแล้ว แสดงว่าเราต้องเปลี่ยนการหารให้อยู่ในรูปการคูณ และต้องกลับเศษเป็นส่วนที่ตัวหลังนะครับ เรากลับเฉพาะตัวหลังนะอย่าไปกลับตัวหน้า เพราะจากประสบการณ์การสอนของคุณครูพบว่าเด็กนักเรียนบางคนเนี่ยไปกลับเศษเป็นส่วนที่ตัวหน้าด้วยนะครับ มีทั้งกลับตัวหน้ามีทั้งบางคนกลับทั้งสองตัวไม่ได้นะครับ ต้องกลับเศษเป็นส่วนที่ตัวหลังนะครับนักเรียนตัวนี้ก็คือ keyword ต่อมาถ้านักเรียนดูคลิปก่อนหน้านะครับนักเรียนคูณเป็นไหมเศษส่วนเป็นการคูณเศษส่วนต้องทำอย่างไรครับ การคูณเศษส่วนต้องเอาเศษคูณเศษหารด้วยส่วนคูณส่วนนะครับ เพราะนั้น3คูณ7เป็นเท่าไหร่เอ่ย21นะครับ5คูณ2เป็น10อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นสรุปขั้นตอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการที่นักเรียนจะหารเศษส่วนนะครับ เราจะมี step อยู่ก็คือ 1 ต้องเปลี่ยนหารให้กลายเป็นคูณ แล้วก็ต้องกลับเศษเป็นส่วนที่ตัวหลังนะครับ ชัดเจนนะครับมาดูตัวอย่างอีกนะครับ การหารเนี่ยเพราะฉะนั้นก่อนจะทำข้อต่อไปการหารเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนที่ตัวหลังนะครับมาดูครูมีเศษ4ส่วน5หารด้วยเศษ3ส่วน7นะ step ที่1นะครับนักเรียนเปลี่ยนหารเป็นคูณ และกลับเศษเป็นส่วนที่ตัวหลังคือ step ที่2นะครับได้เศษ7ส่วน3เมื่อนักเรียนเปลี่ยนอย่างนี้แล้วนักเรียนคูณเป็นไหมครับเป็นเมื่อเราคูณเศษส่วนเป็นเราก็คูณเลยครับจัดการ4คูณ7ได้28 5คูณ3ได้15นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ สเต็ปของการ หารเศษส่วนจริงๆแล้วเราจะอ้างอิงจากการคูณนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราต้องเรียนการคูณเศษส่วนก่อนนะครับเราจะหารได้เราต้องคูณเป็นนะครับ1ก็คือเปลี่ยนหาร ให้กลายเป็นคูณสเต็ปที่2นะครับให้กลับเศษเป็นส่วนนะครับที่ตัวหลัง นะครับให้กลับเศษเป็นส่วนที่ตัวหลังแล้วเราก็อยู่ในรูปการคูณ เมื่ออยู่ในรูปการคูณแล้วเราก็ทำการคูณตาม ปกติ นะครับเราทำการคูณตามปกติก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับนักเรียน อ่ะอีกสักตัวอย่างหนึ่ง นะครับ อีกสักตัวอย่างหนึ่งนักเรียนมาดูนะครับ เศษ3ส่วน5หาร3เอ๊ะทำยังไงดีไม่เห็นตัวส่วนมีครับตัวส่วนเป็น1นะครับนักเรียนก็เขียนส่วน1เหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้น3หรือ3ส่วน1เนี่ยมีค่าเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ทำไงสเต็ปที่1เปลี่ยนหารเป็นคูณสเต็ปที่2กลับเศษเป็น ส่วน นะครับเพราะฉะนั้น3คูณ1ได้3 5คูณ3เป็น15นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือ อะไรครับนักเรียนก็คือการหารเศษส่วนนะครับมีอยู่2สเต็ปหนึ่งเปลี่ยนหารเป็นคูณและกลับเศษเป็นส่วนนะครับ